สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแมสนะคะ ทำแมสวันนี้เราจะไม่มี pattern นะ เราก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะ มาทำให้ดูแล้วก็ ให้เพื่อนๆทำตามนะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ทำ pattern ไม่เป็นนะคะ แต่พอเย็บได้เล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เราจะเตรียมผ้านะคะ ทั้งหมดก็จะมีด้านนอกนะคะ อันนี้ถ้าเราประกบแล้ว อันนี้ถ้าจะให้เป็นด้านในนะคะ เราก็จะสามารถใช้ผ้าขาวบางมัสลินได้นะคะ อันนี้แอนใช้เป็นผ้า เนื้อเดียวกันกับเขาเลยนะคะ ก็จะได้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่า มันก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราต้องการให้ผ้าด้านนอกของเรานะคะ มีลายข้างในเป็นสีขาว เราก็เอาชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาเป็นมาเป็นส่วนนี้ ถ้าตามนี้นะคะแอนจะทำให้เพื่อนๆดูเพื่อจะได้ เข้าใจนะคะว่าการประกบผ้าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดด้านในนะคะ แล้ว พอตัดออกมานะคะ มันจะได้ทั้งหมด หน้าและหลังนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ พอเราประกบผ้าแบบนี้ได้แล้วนะคะ ในการตัดผ้าแต่ละครั้งนะคะ เราจะใช้มือของเรานะ มาวัดเพื่อที่ว่าเราจะตัดได้ประมาณขนาดไหนนะคะ แล้วก็ อาจจะมีส่วนส่วนที่เสียทิ้งไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำหลายๆผืนนะคะ เพื่อนๆก็จะกะได้ว่าตรงนี้นะคะจะใช้ขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะ ความยาวก็ขึ้นอยู่กับมือของเรานะคะ แล้วก็ความกว้างก็ขึ้นอยู่กับการกางแขนนะ อันนี้นะคะ แอนจะวางผ้าในแนวนี้นะคะ แล้วก็ วางมือตามลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้ ปากกานะคะ เริ่มวาดจากด้านซ้ายเลยนะคะ ปากกาวาดตามมือเลยค่ะ มือกลางไว้นะคะ เราจะเริ่มจากนิ้วก้อยนะคะ นิ้วก้อยไล่มานิ้วนางนะคะ นิ้วนางไล่มานิ้วกลาง นิ้วกลางนะคะ กางมือไว้นะคะ มือนิ้วเราชอบหลุดเข้าไป เอ่อ นิ้วเราชอบเข้าไปนะคะ มันจะใกล้กันทำให้หน้ากากของเรานะคะ แคบ เราจะกางนิ้วไว้นะคะ แล้วก็มานิ้วชี้ จากนิ้วชี้นะคะ ไล่ลงมาถึงโคนระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ เราจะได้แมสประมาณนี้เห็นไหมคะ ปากกาไม่ค่อยชัดนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่เส้นให้ดูใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ใช้เมจิกที่สำหรับเขียนผ้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ไล่จากเส้นที่จุดนี้นะคะ จะเป็นเส้นระหว่างโคนนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ ไล่ตรงมาเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะก็อย่าให้ยาวมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้นะคะแมสของเรากว้างนะคะ ไม่พอดีแล้วก็ไม่กระชับหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับคนที่ทำ pattern ไม่เป็นนะคะ แบบนี้ก็จะง่ายนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะได้ผ้าทั้งหมดสองผืน แบบนี้นะคะ เราจะได้ผ้า ที่กางออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บกันนะคะเพื่อนๆ เย็บด้านหัวก่อนนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ พอเราเย็บได้ทั้งซ้ายและขวานะคะ เราก็ จะนำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาประกบกันให้ได้เป็นลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มันประกบกันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเย็บให้ทั้งสองชิ้นติดกันนะคะ ตรงฝั่งตรงข้ามนะคะ เมื่อกี้แอนตัดผ้านะคะ ตรงด้านนี้จะเป็นริมผ้า แอนจึงต้องเว้นไว้นะคะ แต่ถ้ากรณีของเพื่อนๆเป็นริมริมผ้าสันทบนะคะ ซึ่งคล้ายๆฝั่งนี้นะ เพื่อนๆจะต้องเว้นช่องไว้นะคะสำหรับ ไว้เวลากลับผ้านะคะ แต่ถ้าแอนมีริมนี้แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องเว้นช่องนะคะ อันนี้ก็ทำให้แอนมีช่องตรงช่องนี้นะคะ ก็จะทำให้แอนมีช่องกลับผ้าได้เลยนะคะ แอนก็จะเย็บยาวเลย การเย็บนะคะก็ประมาณหนึ่งตีนผีเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ที่ทำ pattern ไม่เป็นนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้นะคะจะง่ายหน่อยนึงพอเย็บเสร็จแล้วนะคะเราจะมากลับด้านกันค่ะ ตรงหัวมุมนี้นะคะเราก็จะใช้อะไรแหลมๆนะคะ กระทุ้งเข้าไปนะคะให้เป็นมุม แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็สามารถนะคะที่จะ พับเข้าไปแบบนี้นะคะได้เลยนะคะเพื่อนๆก็ประมาณแบบนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเย็บนะคะเย็บรอบเลย เย็บรอบเลยนะคะ ตรงส่วนด้านความนูนนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะว่า เราไม่ต้องการให้สูงบางคนนะคะอย่างแอมนี่นิ้วกลางจะสูงนะคะมันก็จะทำให้ตรงส่วนนี้นะคะมีความสูงไปมันก็ขึ้นอยู่กับรูปนิ้วของเราให้ตรงส่วนนี้ มีความสูงน้อยลงนะคะเพื่อนๆก็ก่อนตัดก็สามารถนะคะ ไล่ไล่เส้นปากกานะคะใหม่ได้ เราลองทำแผ่นแรกดูนะคะแผ่นที่สองเราก็ค่อยแก้ไขก็ได้นะคะแบบนี้ก็จะโค้งประมาณแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเดินเส้นรอบๆกันเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาพับแบบนี้ พับด้านข้างนะคะให้เป็นช่องที่สำหรับเอาไว้ ใส่ mask นะคะถ้าเราเหลือเยอะเราก็ต้องพับเราก็จะเหลือเยอะแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้ตรงส่วนนี้เกะกะนะคะเราก็อาจจะ วัดนะคะแล้วก็ตัดแล้วก็ค่อยพับเก็บริมเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะเรียบร้อยอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆประมาณหนึ่งนิ้วนะคะสบายๆสำหรับการสอดยางเข้าไปนะคะ ก็กะเย็บได้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วมันเกะกะก็ตัดทิ้งตั้งแต่คราวแรกเลยนะ ถ้ามันหลวมไปนะคะ พอเพื่อนๆทำพอเพื่อนๆทำอันที่อันที่สองนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะ วัดนะคะว่าอันแรกเราพอดีที่ขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอเราเย็บแล้ว เดี๋ยวเราจะสอดยางนะคะเข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะใช้การผูกของที่ยางนะคะ ไว้คล้องหู ช่วงนี้หาซื้อยางได้ก็หาทิ้งไว้เลยนะคะ ซื้อยางไว้ก็ จะได้ไม่ต้องไปซื้อตอนที่มันขาดแคลนแล้วก็ราคาแพงนะคะ ซื้อยางไว้เลย เดี๋ยวผืนที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ตัดให้พอดีกับที่เราจะใช้แล้วกันนะคะ เพราะว่าผืนแรกมันจะเป็นการ ทดสอบนะคะว่าเราอ่ะจะพอดีกับ หน้าของเราไหม แล้วก็พอดีกับหูที่เราคล้องไหมนะคะ การคล้องนะคะ เราจะใช้เข็มหนึ่งอันนะคะ หรือก็กิ๊บติดผมนะคะ ที่มีตูดใหญ่ๆแบบนี้นะ เพื่อนๆก็เอาสายยางเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปได้สอดเข้าไปที่รูที่เราทำ ช่องไว้นะคะ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มัดนะคะ ถ้าเราทำช่วงด้านนี้นะคะ เยอะตรงส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะปิดแก้มจนมิดเลยนะคะ แต่ถ้าทำส่วนด้านนี้สั้นแบบนี้นะคะ ตรงส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อยางเยอะ คราวหน้านะคะ จะทำแมสแบบที่มี pattern นะคะ ก็จะได้พอดีกับรูปหน้าของเพื่อนๆเลย มาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำสองขนาดนะคะ ไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่นะคะ บางทีมีเพื่อนๆถามมานะคะว่าวาด pattern ไม่เป็นหรือหรือว่า ไม่สะดวกในการวาด pattern นะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ อาจจะไม่พอดีกับหน้านะคะ แต่เราก็สามารถ ทำให้พอดีกับหน้าในชิ้นถัดๆไปนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ลองไปใส่กับหน้าเราดูนะคะ เพื่อน เดี๋ยวคราวหน้านะคะ แอนจะทำแมสที่มี pattern มาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็จะได้พอดีกับหน้าของเรานะคะ หน้าเล็กหน้าใหญ่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดการวาดของเรา เดี๋ยวอาจจะเป็น pattern ของหน้าเด็กนะคะ หรือหน้าผู้ใหญ่ก็มาติดตามชมกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ แอนช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาลงคลิปนะคะ พอดีมีงานเร่งก็เลยต้องทำงานก่อน แล้วก็เห็นช่วงนี้นะคะ โรคโควิดกำลังเริ่มระบาดนะคะ เพื่อนๆก็ควรจะทำแมสล็อตใหม่ได้แล้วนะคะ เพราะแมสล็อตเก่านะคะ อาจจะหมดประสิทธิภาพนะคะ เราซักกันหลายรอบ ก็มาเตรียมเตรียมแมสกันไว้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชม แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ